ค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้นะคะ น้องเบลมีโค้งสุดท้ายนะคะ ของอาจารย์เกษตรวิสัยมาฝากเด้อค่ะคุณผู้ชม ปกติแล้วอาจารย์เกษตรวิสัยนี่เพิ่นจะรอบเดียวจบเนาะแต่ว่าในงวดนี้เนาะงวดหนึ่งกันยายนนี่คุณพ่อมาแปลกค่ะคุณผู้ชม มีโค้งสุดท้ายมาด้วยนะคะค่อนข้างมั่นใจมากๆมั่นใจว่าจะแตกบนล่างเลยคือเก่าค่ะคุณผู้ชม ฟันบนฟันล่างนะคะ น้อยคู่น้อยหางเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวน้องเบลจะพาไปฟังเสียงจากคุณพ่อพร้อมๆกันด้วยค่ะว่า งวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้คุณพ่อจะฟันตัวไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นเข้ามาแล้วนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องเบลพารวยครับได้ยินไหมครับ
โอ้ชัดแจ๋วเลยพ่อ
<laughs> เดี๋ยวนี้พ่ออยู่พี่ว่าใจดังกุ้งยินหนองอยู่ เสียวเหีย
ป้าสัญญาณดีแต่พ่อทางนั้นนะอยู่
ครับผม
เสียงชัดแจ๋วมากเลยจ้า
ครับ
คุณพ่ออาจารย์เกษตรวิสัยเนาะโทรมาหาน้องเบลตอนบ่ายพอดีว่าตอนบ่ายน้องเบลนะ บ่ว่างจ้า
ครับผมย่ำไรก็ได้ครับผม
พอติดต่อมาว่าจังใดก็ค่ะพ่อมื้อนี้
เอองวดนี้มีโค้งสุดท้ายครับผม
โค้งสุดท้ายเลขฝันหรือว่าจังใดค่ะพ่อ
เลขสูตรนี่แหละครับผมเลขสูตรแต่ว่าเน้น บ่แม่นเน้นหกสองครับเอาหกสองทิมไป
หกสอง
ที่เป็นตัวอื่นครับผม
หกสองทิมบ่พ่อ
ครับผม
ปาด
<laughs>
<laughs> ที่แรกพ่อฟันอันใดเนื้อน้องเบลเบิ่งก่อนที่ให้ตอง
ปั้นเก้าหกสองครับ
ที่แรกอาจารย์เกษตรวิสัยฟันเก้าหกสองมือนี้ มือนี้จะมาเปลี่ยนแปลงมันบ่พ่อ
ครับผมเปลี่ยนแปลงทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อน้องเบลพารวยครับเอ่อ สำหรับข้างบนนั่นแหละ บ่ว่าบนบ่ว่าล่างเอาเลขเจ็ดดึกถิ่มซะ
โห ดึกทิมเลยบ่พ่อเจ็ดบ่มาบ่จ้าหรือจังใดนี่
ครับบ่มาครับผมดึกถิ่มถิ่มไว้นี่บ่มาครับผม
อืมเปลี่ยนใหม่หมดตัวนี้
แปดมาบ่
บ่ว่าบนบ่ว่าล่างน้องเบลพารวยเอาโยนลงน้ำเลยเลขเจ็ด
โอ้ทิมลงสางแล้วบ่พ่อบ่มีดอก
ถิ่มลงสางเลยบ่มาให้เห็นหรอกครับ
โอ้ เอาเปลี่ยนยกชุดเลยนะจ้ามือนี้
ครับมันอยู่ในชุดเด่นนั่นแหละครับตัวที่ที่ให้ชุดเดียวนี่
ค่ะ
เริ่มได้เลยเนาะครับเนาะ
เริ่มเลยจ้าของอาจารย์เกษตรวิสัยโค้งสุดท้ายนะคะฟันมาแล้วนะจ้ามือนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อค่ะ
ครับผมข้างบนก็ให้ตัวเก้าละครับหกกับเก้าครับหกล่องเก้า
สิบหน่วยหกกับเก้า
ครับผมชุดเดียวได้น้องเบลหกเก้าเนี่ยแหละครับ
จับคู่กันเลยพ่อพ่อหกเก้า
แม่นครับผม
ค่ะ
หกเก้าแล้วก็ พ่อให้กันนึกชุดหนึ่งเนาะเอากันคือหกแปดนะครับเด้อข้างบน
หกเก้ากันหกแปด
ครับผมชุดเดียวสามตัวพ่อขอฝากแปดหกเก้าครับ
ฟันแปดหกเก้า
ครับผมเราเป็นข้างล่างครับน้องเบลครับ
ล่าง
ข้างล่างให้เด่นแปดกับเก้าครับ
ล่างแปดกับเก้า
ครับตัววิ่งคือตัวเดิมแหละครับคือแปด
วิ่งแปด
ครับผมให้ชุดเดียวคือแปดห้า
ฟันล่างแปดห้า
ครับตัวล่องตัวกันนะครับเลิกเก้าห้าครับ
กันเก้าห้า
ครับซ้ำนี่ละน้องเบลข้างบนก็คงเดิมครับตัววิ่งคือหกตัวเดียวครับ
วิ่งบนหก แต่ว่าหกสองนี่บ่ต้องซื้อบ่พ่อคือจังไหนมันบ่มาบ่
ว่า ไม่ต้องซื้อครับผม
อ๋อ
นี่ละสองตัวนี่ซื้อได้เลยครับบอก เอฟ ซี ใส่ได้เลยครับผม
ใส่ได้เลยบ่พ่อ
ครับครับไม่ต้องยั้งมือ
โอ้วันนี้มั่นใจคักบ่คะพ่อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคือเก่านั่นแหละครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมท้าพิสูจน์อีกบ่พ่อทุกเที่ยวพ่อต้องท้าพิสูจน์เลยต้องมาให้เห็น
ได้ครับท้าพิสูจน์เลยน้องเบลครับท้าพิสูจน์เลยครับผม
โอ้วันนี้คุณพ่อมาแรงเด้อค่ะคุณผู้ชมคุณพ่อติดต่อมาตอนบ่ายนี่แบบด่วนๆเลยว่าพี่โค้งสุดท้ายเนาะพ่อ
ครับผม
จ้า จัดเลยเนาะอ้าวน้องเบลทวนก่อนเด้อพ่อทวนตัวเลขบนก่อนจ้า
ครับ
สำหรับตัวเลขของอาจารย์เกษตรวิสัยนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ สิบหน่วยบนมีหกกับเก้านะคะ
ครับผม
จับจับคู่ไปเลยนะคะฟันบนเลยหกเก้านะคะมาน้ำกันออดหลอดเนาะหกกับเก้านี่ มาน้ำกันพร้อม ชุดกันนะคะคือหกแปด ส่วนสามตัวนะคะสามตัวฟันเม็ดเดียวแปดหกเก้า
ครับผม แม่นครับผม
ค่ะวิ่งบนหก
ถูกต้องครับ
จ้ะต่อไปชุดล่างนะคะล่าง เด่นแปดกับเก้านะคะล่าง ส่วนเลขวิ่งนะคะวิ่งแปดตัวเดียวเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ครับ
ฟันล่างแปดห้านะคะตัวกันคือเก้าห้า ถูกบ่จ้า
ครับผมน้องเบลครับไอ้งวดนี้บ่ว่าบนบ่ว่าล่างเด้อไอ้พ่อพ่อเกษตรวิสัยนี่คือมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้
โอ้อาจจะแตกบนล่างได้มันบ่จะพ่อ
แมนครับผม
พ่อพ่อซื้อไว้ไปจ้ามันมันอันบ่เลขซุมนี้ที่พ่อให้มาจ้า
บ่มันบ่มันบ่คือทั้งอุดรครับผมบ่คือทั้งอุดรแต่ว่าไอ้ อันอ่านเขากับเครื่องนึงนี่แหละครับ
อืม
จ่ายอยู่แต่ว่าจ่ายครึ่งแม่นบ่จ้า
ครับยังหกแต่ยังนี่ยังอ่ะเจ็ดสองน่ะบ่ขายเลยครับ
เอา
ปิดลับ
โอ้เลขเจ็ดสองเขาบ่
ปิดเลย
คือกันพ่อคือกันทางนี้เจ็ดสองปิดลับเลย
ขาย
<laughs> ครับผม
บ่ขายจักบาท เอามันจะออกบ่เพราะว่าหลายสำนักเพิ่นก็ให้มาว่าดับแม่พ่อเจ็ดสอง
ครับ แมนครับเลขชุดสองเจ็ดเจ็ดสองคือมาน้ำกันบ่ได้ครับ
โอ
นั่น้ อืม
ดับที่มันอาจจะดับหรือว่าจะดับดูดับอยู่บ่นะพ่อต้องรอเบิ่ง
รอพิสูจน์ครับ
จ้า
วันที่หนึ่งกันยายนนี่ครับผม
จ้า พ่อท้ายคลิปเราจะพ่อฝากถึง เอฟ ซี นะจ้ามีคนติดต่อไปหาพ่อหลายบ่ค่ะ
หลายอยู่ครับผมขอบคุณน้องเบลหลายๆเด้อครับผม
จ้า
ครับแต่ฝากถึง เอฟ ซี น้องเบลพารวยแม่รัตมณีชาแนลพอเฮฮาพารวยนะครับเด้อ ผมเกษตรวิสัยคำนวณสูตรคำนวณนี่หลีครับ สูตรแท้ๆของผมผมเป็นนักคำนวณนะครับเด้อบ่แม่นของหลอกของเล่นครับของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ก็ขอให้ ซื้อไปเลยครับ ข้างบนไปที่ว่าดับกระยาหกใส่ไปเลยครับ หกเก้าตัวเดียวครับผมข้างล่างนะฝากแปดหาครับผม
จ้า
ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อทั้ง ทุกๆท่านทุกๆคนเลยครับ เอฟ ซี ของน้องเบลพารวยครับผม
จ้า ค่ะขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อจ้า
ครับขอบคุณครับอยู่ดีมีแห้งแม่รัตมณีชาแนลพอยี่ห้าพารวยกับน้องเบลพารวยนะครับเด้ออยู่ดีมีแห้งครับ
จ้าขอบคุณค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เอาค่ะคุณผู้ชมสรุปตัวเลขท้ายคลิปนี้นะคะของอาจารย์เกษตรวิสัยนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะตอนนี้น้องเบลก็ได้โชว์ตัวเลขให้เบิ่งเราเด้อค่ะคุณผู้ชมว่างวดนี้คุณพ่อได้ฟันตัวใดมา กะมั่นใจค่อนข้างมั่นใจคือเก่าค่ะคุณคุณผู้ชมคุณพ่อน่ะฟันมาแล้วนะคะว่าทั้งบนทั้งล่างไม่มีเจ็ดแน่นอนนะคะเจ็ดไม่มาให้เห็นเอาเจ็ดทิมทิมลงน้ำโลดว่าซั่นค่ะเอาเจ็ดโยนลงสางโลดบ่มาดอกทั้งหลักสิบหลักหน่วยจ้ะคุณพ่อมั่นใจก็ตามที่เห็นเลยค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะใครแคปหน้าจอได้ส่วนท่านไหนที่แคปไม่ได้ก็จดตามนะคะเพราะว่าตัวเลขกับบ่หลายคู่บ่หลายหางดอกค่ะคุณผู้ชม คือก็เหมือนเดิมค่ะท้าพิสูจน์มีมาแน่นอนนะคะหลักสิบหน่วยบนแม่นๆนะคะของอาจารย์เกษตรวิสัยนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับการคอมเมนต์น้องเบลกับบ่ค่อยได้ไปตอบก็ต้องขออภัยหลายๆค่ะบ่ทันจ้าคอมเมนต์เป็นร้อยๆร้อยๆคอมเมนต์บ่ทันนี่ดีบางที่ก็ได้ไปกดหัวใจดูก็ได้ไปอ่านไปเห็นอยู่ค่ะ แต่ว่าอาจจะบ่ได้ตอบก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อ